สวัสดีครับปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้ก็ นำเครื่องจักรมา ขุดนะครับโคกหนองนานะครับเป็นที่ปฏิบัติธรรมนะครับอยู่ที่วัดนะครับณตอนนี้ก็ ขุดเป็นหลุมขนมครกนะครับ เชื่อมต่อกับคลองไส้ไก่นะครับ ทีมนี้จะเป็นทีมขุดที่3นะครับอยู่ที่ จังหวัดยโสธรนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็อยู่ในขั้นตอนการตกแต่งบ่อน้ำนะครับ หลุมขนมครกนะครับก็ขุดดินขึ้นไปทำเป็นโคกนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดเป็นเบิร์มอีกที่หนึ่งนะครับ หน้างานของเราบริเวณวัดนะครับอยู่ในวัดเลยนะครับ 80% แล้วนะครับก็ยังเหลืองานขุดคลองไส้ไก่ตกแต่งพื้นที่นะครับ หลวงสุดมือก็อยู่ที่5 เมตรนะครับตอนนี้นะครับ เนี่ยฮะความลึกอยู่ที่ประมาณ5 เมตรไม่เจอน้ำนะครับตรงนี้ จะเป็นหลุมขนมครกเราไม่ได้ขุดลึกมากนะครับ หลวงสุดมือกันเลยทีเดียว โอ้โหเจอแม่รังนะครับเป็นดินลูกรังนะครับถือว่าเป็นดินที่ไม่แข็งมากนะครับ เราก็จะตกแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็รีดให้แน่นนะครับ หน้างานจะเป็นดินทรายนะครับ เราก็ต้องรีดให้แน่นประมาณนี้นะครับ เพื่อจะให้ดินเนี้ยแน่นนะครับ ไม่พังทลายง่ายนะครับ ต่างจากดินภาคกลางนะครับ ก็จะเป็นดินเหนียวๆนะครับ อันนั้นคือขุดยังไงจะอยู่อย่างนั้นเลยนะครับ แต่ส่วนดินทรายเนี่ยเราต้อง slope นะครับ ให้ เอียงมากที่สุดนะครับ ก็ไม่ต่ำกว่า 45 องศานะครับ แล้วก็จะตัดทำเป็นชั้นนะครับ เป็นเบิร์มๆนะครับ ให้ มีพื้นที่ในเรื่องของการพักอาศัยของปลาตัวเล็กๆนะครับ เป็นระบบนิเวศไปในตัวนะครับ สวัสดีครับ พี่ประดิษฐ์นะครับ เดี๋ยวหลังปีใหม่เราเจอกันนะครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่ยโสธรนะครับ ติดกับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่แถวเสลภูมินะครับ เสร็จตรงนี้เราก็จะย้ายไปลงที่จังหวัดอุบลต่อกันเลยนะครับ อยู่ที่นาสวงแล้วก็พี่บูลมังสาหารนะครับ เราก็ต้องค่อยๆรีดนะครับ ขุดดินเอาไปเป็นคันล้อมที่นะครับ เป็นคันคูสระนะครับ ก็เอาไว้ปลูกต้นไม้ได้นะครับ เนี่ยนะ อันนี้เราแต่งชั้นแรกก่อน เดี๋ยวเราจะตัดเป็นเบิร์มอีกที่นึงนะครับ เป็นอีกชั้นหนึ่ง นะครับ เอาขุดสุดบูมกันเลยทีเดียวแล้วครับ ก็ตอนนี้นะครับสุดบูมได้อยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนะครับ แต่ถ้าขุดสุดจริงๆอยู่ที่เกือบๆ7 เมตรนะครับ คันนี้จากระดับพื้นดินเก่านะครับ ก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ เนี่ยนะฮะ เป็นโบสถ์ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็จะมีขุดบ่อน้ำนะครับ ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ตรงนั้นเป็นบ่อใหญ่ประมาณสัก3งานนะครับ ความลึกอยู่ที่10 เมตรนะครับ น้ำที่เห็นก็ น้ำที่ออกจากใต้ดินนะครับ ก็ใสมากเลยทีเดียวนะครับ เป็นสีเขียวฟ้ามรกตเลยนะครับ มาอุบลยังตอนนี้อยู่ยโสนะครับ อุบลมีแต่พื้นที่น้ำท่วมเลยนะครับ ยังไปไม่ได้ น่าจะหลังปีใหม่นะครับ ก็จะเริ่มอยู่แถวอุบลนะครับ อีกสักประมาณเดือน2เดือนนี้น่าจะงานแถวอุบลเนี่ยก็จะได้ลงมือนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำเยอะเหลือเกินนะครับ เป็นดินทรายนะครับ เราต้องขุดตอนแล้งๆนะครับ เพราะว่า จะลดในเรื่องของการพังทลายของดินนะครับ ถ้าดินทรายเนี่ยพอเวลาขุดไปแล้วน้ำออกไปด้วยเนี่ยนะครับ ก็จะ ดินเนี่ยจะพังนะครับ ดินจะพังนะครับ ต่างจากดินภาคกลางนะครับ การขุดเราก็ต้องรีดให้แน่นนะครับ สโลปให้ 45 องศานะครับ แล้วก็ต้องขุดสะดือน้ำด้วยนะครับ เพื่อการ เติมน้ำใต้ดินนะครับ ตอนนี้เราจะมาล้วงแกนกลางตรงนี้นะครับ มาชมช็อตหวาดเสียวนะครับช็อตหวาดเสียว โอ้โห เจอแม่รังนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่รัง ลูกรังนะครับ เป็นดินลูกรังนะครับ แถวนี้ขุดได้10 เมตรเลยนะครับ ไม่เจอหินดินดานนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นเทคนิคการทำงานนะครับ นะ เอาไปทำโคกนะครับ ดินที่เราขุดขึ้นมานะครับ ทำเป็นคันล้อมบ่อนะครับ ก็เสริมระดับพื้นที่โบสถ์ให้สูงขึ้นด้วยนะครับ นี่ฮะ ฟังเสียงก็จะได้ยินเสียงการขุด หินแม่รังนะครับ ตรงนี้จะเป็นชั้นดินอุ้มน้ำชั้นแรกๆนะครับ เป็นชั้นแม่รังนะครับ แต่ถ้าเจาะลงไปอีกสัก3 เมตรเนี่ยเจอน้ำแน่นอนนะครับ แต่ตัวนี้เป็นแค่บ่อหลุมขนมครกนะครับ ดักตะกอนน้ำนะครับ ส่วนบ่อธนาคารน้ำจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ตอนนั้น10 เมตรนะครับ น้ำใสมากๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นเทคนิคการทำงานนะครับ ก็ต้องทอยดินในส่วนของแกนกลางนะครับ เอาออกไปทำเป็นคันล้อมก่อน เนี่ยนะครับ หมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เริ่มทำการ slope ตกแต่งนะครับ กดให้แน่นนะครับ มีขนาดอยู่ที่ประมาณ 15 เมตรคูณ 15 เมตรนะครับ ความลึกอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ เนี่ยนะครับ ก็น่าจะอีกสักประมาณ 3-4 วันนี้น่าจะเสร็จนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ อำเภอเดชอุดมจังหวัด อุบลราชธานีกันเลยนะครับ แล้วก็ต่อด้วยที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ แล้วก็จบที่ อำเภอกันทรลักษ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับ ก็น่าจะได้หยุดช่วงปีใหม่นะครับ สวัสดีครับพี่อาร์มครับ สวัสดีพี่ๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้ก็ขุดหลุมขนมครกนะครับ บ่อน้ำขนาดย่อมนะครับ อยู่ตามหัวมุมนะครับของพื้นที่นะครับ ก็หลุมนี้น่าจะใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะฮะในการทำงาน เพราะว่างานขุดโคกหนองนาเนี่ยเราต้องใช้ ความละเอียดอ่อนในการทำงานนะครับ การรีดตกแต่ง slope ให้สวยงามนะครับทำเป็นพักเป็น berm นะครับ ก็ต้องใช้เวลาในการทำงานหน่อยนะครับ ไม่ได้ติดปีกนะครับคันนี้คันใหม่นะครับ ยังไม่ได้ติดปีก ก็ชั่วโมงการบินอยู่ที่ประมาณสัก 1,500 กว่าชั่วโมงนะครับ อันนี้ยังใหม่อยู่นะครับ แต่คนงานเนี่ยยังไม่ล้างนะครับ ช่วงนี้เข้าป่าเข้าดงนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็พอหอมปากหอมคอนะครับผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ